ก็สวัสดีชาวแวดวงฟุตบอลทุกคนนะครับ
สวัสดีครับ
ก็เดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยก่อนเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับ ก็กลับมาระเบิด จะบอกว่าความมันไหมผมคิดว่าหลายๆคนก็อาจจะยังแบบไม่ค่อยที่จะมีคู่ใหญ่เจอใหญ่สักเท่าไหร่ในรอบนี้นะครับ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยก็ถือว่ามันกลับมาเปิดความเข้มข้นแล้วกัน เพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันแบบว่าไม่ได้จริงจังมากนักนะ เพราะต้องยอมรับว่าบางทีมเนี่ยฟอร์มการเล่นพวกเราเองก็แทบจะไม่ได้ดูหรือแทบไม่มีความรู้เลยด้วยซ้ำนะครับ เอามาเป็นแบบว่าเหมือนโม้ก่อนเตะแล้วกันอ่ะเหมือนเพื่อนมาคุยกันแล้วกันนะครับ ก็คู่ที่จะเตะกันเนี่ยคู่แรกนะครับ เดี๋ยวเราจะรวบกันทีละ 2 คู่เลยนะครับ เรามาพูดถึงโคเปนเฮเกนจะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้กันก่อนแล้วกันนะครับ ก็โคเปนเฮเกนเนี่ยเข้ารอบมาด้วยอันดับ 2 ของกลุ่มนะครับ เหนืออันดับก็คือกาลาตาสลายกับแมนยูนะ เอาจริงๆก็ถือว่าโคเปนเฮเกนเนี่ยฉายาคือเด่นในบ้าน
<chuckles>
<laughs> ถือว่าทำผลงานได้โอเคในรอบแบ่งกลุ่มนะครับ แล้วก็สุดท้ายพวกเขาตะลุยมารอบนี้ได้แต่ว่าต้องจับใช้คำว่าเป็นเต็งหนึ่งได้ไหมแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ไม่แปลกที่จะใช้คำว่าเต็งหนึ่งนะครับ
ใช่
ก็ความพร้อมเนี่ยเราอาจจะเน้นไปทางที่ซิตี้เยอะกว่าด้วยความว่าพวกเราอาจจะคุ้นชินหรือว่ามีความรู้มากกว่าแล้วกันนะซิตี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยโอ้โหฟอร์มการเล่นพวกเขาอย่างที่ทุกคนน่าจะรู้กันดีนะครับว่าร้อนแรงจริงๆ แถมนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บเนี่ยไม่มีใครเลยนะครับ เต็มที่ที่เว็บ WhoScored ให้เช็คฟิตเนี่ยมี 2 คนก็คือทางด้านของกวาดิโอกับทางด้านของมาเตโอโควาซิชซึ่ง 2 คนนี้เนี่ยมันสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนได้ตามสไตล์เป๊ปอยู่แล้วนะครับโควาซิชก็ไม่ใช่ 11 ตัวจริงอยู่แล้ว ส่วนกวาดิโอเนี่ยเดี๋ยวก็มีใครมาเล่นแทนได้อยู่แล้วเชื่อผมเถอะสำหรับเป๊ปนะใช่ก็หลักๆนะครับ เอา 11 ตัวจริงของซิตี้แล้วกัน คือทางเว็บ WhoScored คาดเดาไว้ว่าผู้รักษาประตูเป็นทางด้านของเอเดอร์สันนะครับ แนวรับก็มีวอลเกอร์ สโตน ดีอาร์แล้วก็อาเก้ ตรงกลางเนี่ยเป็นทางด้านของโรดี้จับคู่กับริโคลูอิสนะครับ แนวรุกก็มีโดกู เควินเดอร์บรอย ฟิลโฟเดน แล้วก็หน้าเป้าเป็นเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับ ก็อย่างที่ทุกคนน่าจะรู้ว่าเกมในพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดเนี่ย จริงๆ เป๊ปก็ถือว่าพักตัวเหมือนกันนะหนึ่งแหละคือไม่ได้เอาเดอะบรอยลงเป็น11ตัวจริง แต่ว่าสุดท้ายเกมมันตึงๆหน่อย ก็ต้องส่งพี่เขาลงมาสุดใช่นะครับ แล้วก็โอ้โหคนอื่นอยู่ในช่วงฟอร์มดีฮาแลนด์กลับมายิงได้เรื่อยๆ แล้วก็เจอรี่โดกูเกมที่เจอกับทางด้านของเอเวอร์ตันก็ฟอร์มร้อนแรงเหลือเกินนะแม้จะไม่ได้มี
สุด
แม้จะไม่ได้มีชื่ออยู่ใน scoreboard อะแต่ว่าในเกมถ้าใครได้ดูอะแม่งโคตรอันตรายอะคือต้องใช้ 2 คนถึงจะหยุดอยู่เอางี้ดีกว่า
ใช่
ใช่นะครับ ก็มาดูสถิติ head to head ในการเจอกันสักหน่อยแล้วกันนะครับ เจอกันเนี่ย 4 ครั้งนะครับ ก็เป็นทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ทำได้ดีกว่านะครับ ชนะไป 2 เสมอ 2 เท่ากับโคเปนเฮเกนเนี่ย ยังไม่เคยสามารถเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เลยนะครับ ย้อนกลับไปนัดล่าสุดเนี่ยก็คือฤดูกาลที่แล้วนะครับ 2022-2023 ก็ซิตี้ชนะในบ้านเนี่ย 5-0 แต่ว่าพอเป็นเกมในบ้านโคเปนเฮเกนเนี่ยก็เสมอกันไป 0-0 นะครับ
แน่
ก็โดยรวม
ยังคงคอนเซปต์เด่นในบ้าน <chuckles>
ใช่ คือโดยรวมเนี่ยเจอกัน 4 นัดเนี่ยโคเปนเฮเกนเล่นในบ้านเนี่ยคือไม่แพ้เลยนะ แต่ถ้าเล่นในบ้านซิตี้เนี่ยคือโดนหมดเลยนะครับ
อา
ส่วนฟอร์มของทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่า 6 นัดหลังสุดเอาจริงๆผมว่าเกิน 6 นัดนะคือ ตอนนี้เนี่ยพวกเขาชนะมา 10 นัดติดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็อย่างที่ทุกคนน่าจะทราบว่าฟอร์มเนี่ยร้อนแรงสุดๆร้อนแรงจริงๆนะครับส่วนฟอร์มของโคเปนเฮเกนนะครับด้วยความที่ว่าเหมือนทีมพวกเขาเนี่ยจะอยู่ในช่วงที่ปิดลีกอยู่นะ
อืม หยุดไม่อยู่ อา
แข่งล่าสุดเนี่ยก็คือพวกเขาไปแข่งรายการแอตแลนติกคัพนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความเข้มข้นเนี่ยผมก็ไม่มั่นใจว่ามันจะสามารถดึงเขาเรียกว่าอะไร match fitness ความเข้มข้นได้มากขนาดไหนนะครับ
สักอืม
คือล่าสุดที่เจอเนี่ยก็รู้สึกเหมือนจะเจอโมนะครับ แล้วก็ชนะโมไป 3-1 ก็ต้องรอดูว่าความเข้มข้นระดับอย่างนี้เนี่ยสามารถที่จะหยุดยั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้หรือเปล่านะ
ใช่
ก็ต้องรอดูส่วนผมคิดว่าเกมนี้เนี่ยยังไงซิตี้ก็ดูดีกว่าชัดเจนนะ ไม่ว่าจะมองด้านไหนก็ตามนะครับ
โอ้โฮ
เรื่องความพร้อมเรื่องความมั่นใจ
ใช่
ผมคิดว่าซิตี้น่าจะผ่านไปได้ ผมว่าซิตี้ชนะ 2-0 อ่ะ
ผมมองว่าเกมนี้มัน โอ้โฮ มันทำให้เห็นแล้วว่า Haaland The Boy เขากลับมาทุกอย่างพร้อมแบบโดปีกซ้ายขวาเล่นดีหมด แต่ผมรู้สึกกังวลซิตี้อย่างหนึ่งนะ รู้สึกผมดูเขามา มันจะชอบเหมือนมีจังหวะที่มันแบบเสียประตูง่ายไปนิดหนึ่งนะสำหรับซิตี้อะ แต่คือมันเสียแต่แบบก็แบบว่าแบบไม่ได้ร้ายแรงอะไรมากอะ เพราะว่ายังไงเขาก็ยิงคืน 4-5 ลูกอยู่แล้วอะ แต่ผมรู้สึกว่ามันแบบ เออ แบบอยู่ดีมันจะเสีย มันก็เสียแบบง่ายๆเลยอะ คือต้องระวังหน่อยว่าถ้าโคเปนเฮเกนมันรับแน่นจนเอา 1-0 ได้อะ ก็ถือว่าอันตรายพอสมควร แต่ผมคิดว่าเกมนี้ซิตี้น่าจะผ่านไปอย่างสบายๆ 4-1 อะ
4-1 เลยเหรอโอเคส่วนอีกคู่หนึ่งที่เราจะมาพูดกันผมว่าคู่นี้น่าจะเป็นคู่ที่น่าจะสนุกที่สุดนะก็คืออาร์บีไลป์ซิกนะครับที่ต้องเปิดบ้านเจอกับเรอัลมาดริดนะครับก็ผลงานในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยไลป์ซิกก็ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างที่จะโอเคนะเพราะว่าเข้ารอบมาเนี่ยก็คือเป็นที่2รองจากแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่คือในกลุ่มเนี่ยมันค่อนข้างที่จะโดดเพราะว่าเหลือไอ้ยังบอยกับสวิสด้าอะไรสักอย่างผมจำชื่อไม่ได้นะคือมันไม่ได้เจอสายหินมากนักมันเหมือนเป็นการแข่งขันกันระหว่างซิตี้กับไลป์ซิกเลย
อืม อืม อา อา
ซึ่งไลป์ซิกเอาจริงเนี่ยเขาเก็บทีมได้หมดแต่ว่าเจอซิตี้เนี่ยเขาก็แพ้ถึง2เกมเลยไงส่วนทางด้านของเรอัลมาดริดเนี่ยโอ้โหตอนนี้ต้องบอกว่ากำลังเข้มข้นคือเข้ารอบแบ่งกลุ่มมาเนี่ยด้วยฐานะแชมป์กลุ่มอยู่แล้วนะครับสำหรับเรอัลมาดริดกลุ่มมาดริดที่อยู่เนี่ยก็มีนาโปลีมียูเนียนเบอร์ลินอะไรอย่างนี้นะครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูนักเตะที่คาดว่าน่าจะมีปัญหาละกันฝั่งของไลป์ซิกเนี่ยผู้เล่นบาดเจ็บเนี่ยจากเว็บ WhoScored คือไม่มีชื่อนะครับมีเพียงแค่เช็คฟิตนะส่วนทางด้านของเรอัลมาดริดเนี่ยมีหลายคนเหมือนกันอย่างที่เราทราบกันดีว่ามาดริดเจอปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นเกมนี้เนี่ยน่าจะไม่มีนะครับจูดเบลลิงแฮมนะครับอันโตนิโอรูดิเกอร์มีทางด้านของมิลิเตาติโบกูตัวนะครับดาวิดอาราบาที่เป็นปัญหาที่บาดเจ็บทั้งนั้นนะไอ้พวกรายชื่อเก่าๆเนี่ยคือเจ็บยาวซะด้วยนะ
อืม ใช่
ส่วนนาโชเนี่ยก็อยู่ในรายชื่อเช็คฟิตนะครับส่วน 11 ตัวจริงฝั่งไลป์ซิกเนี่ยผมว่าตัวเด่นๆที่ทุกคนน่าจะพอคุ้นชื่อคุ้นหูกันอยู่แล้วก็มีทางนั้นอ่ะเจ้าหนูซิมมอนมีแดเนียลโอโมมีเบนจามินเซสโกอย่างนี้นะที่แบบว่าเป็นตัวที่น่าจับตามองนะครับส่วนมาดริดเนี่ยที่เหลือเนี่ยค่อนข้างที่จะครบนะแม้จะไม่มีจูดเขาก็ยังมีโรดิโก้มีวินิซิอุสจูเนียร์รวมไปถึงบราฮิมดิอาสมีคามาวิงกาที่พร้อมสอดแทรกทุกตำแหน่งเสมอ
<chuckles>
โทนี่โค้ดนะครับวาเวเดโดยแนวรับเนี่ยถือว่าอันเชลอตติต้องปะผุพอสมควรนะเพราะว่าในรายชื่อที่เว็บฮูสกอร์คาดเดาเนี่ยคาวาฮาวโชอาเมนี่นาโชเมนดี้ผมไม่มั่นใจว่าท่านนาโชไม่ไหวต้องขยับคามาวิงก้าไปเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์หรือเปล่า
อา
ต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าปัญหาเยอะพอสมควรนะสำหรับเรอัลมาดริดส่วนสถิติในการเจอกันนะครับทั้ง2ทีมเนี่ยเคยเจอกันเมื่อฤดูกาล 2022-2023 นะครับก็เป็นบ้านใครบ้านมันนะครับบ้านไลป์ซิกก็ชนะไป 3-2 มาดริดก็ชนะไป 2-0 ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นการเจอกันในรอบแบ่งกลุ่มนะครับคราวนี้เนี่ยต้องมาเจอกันในรอบน็อกเอาท์นะครับก็ต้องรอดูว่าฟอร์มเนี่ยใครดีกว่ากันนะครับส่วนฟอร์มการเล่นนะครับไลป์ซิกนะ5นัดหลังสุดถือว่ามีปัญหาพอสมควรนะครับพวกเขาเนี่ยชนะได้เพียงแค่เกมเดียวนะครับเสมอเกมเดียวแล้วแพ้ไปถึง3เกมนะค่อนข้างที่จะมีปัญหาพอสมควรนะครับส่วนเรอัลมาดริดนะฟอร์มโดยรวมถือว่าโอเคแม้จะมีปัญหานักเตะที่มีบาดเจ็บเยอะอะคือ6นัดหลังสุดของเรอัลมาดริดเนี่ยพวกเขาชนะไปถึง4เสมอ1แพ้1นะครับเกมที่แพ้เนี่ยก็คือเกมที่แพ้แบบดุเดือดอย่างแอตเลติโกมาดริดอะเจอกับแอตมาดริดอะ
อา
มันๆนะครับเกมนั้นนัดล่าสุดเนี่ยก็คือศึกชิงหัวตารางนะครับแล้วก็มาดริดเอาชนะคิโรนาไปได้ 4-0 นะครับคูณสวัสดิ์เรียบร้อยแต้มเนี่ยมาดริดค่อนข้างที่จะเริ่มทิ้งห่างแบบชัดเจนและ
อื้อฮือ
เพราะฉะนั้นฟอร์มโดยรวมเนี่ยมาดริดก็ค่อนข้างที่จะน่ากลัวอยู่แล้วนะครับแล้วพอมาเตะในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกบัฟคูณ2ไปอีก
ใช่ เหมือนเตะในบ้านมาดริดบอก <chuckles>
ก็คาดว่าเกมนี้เนี่ย มาดริดเนี่ยดูดีกว่าแม้จะเตะที่บ้านไลป์ซิกก็ตามแต่ผมคิดว่าอาจจะไม่ใช่งานที่ง่ายขนาดนั้นนะในความคิดเห็นของผม
อา
ก็ต้องรอดูอีกทีนึงนะครับว่าทางด้านของไลป์ซิกเนี่ยจะมีทีเด็ดหรือเปล่าแต่อย่างที่บอกครับนักเตะที่ของมาดริดเนี่ยน่าเป็นห่วงก็คือพอมันเริ่มกลับมาเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วมันต้องลงถี่ๆซ้ำๆอ่ะ
ใช่
กับนักเตะที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บค่อนข้างที่จะเยอะระดับนี้เนี่ยไม่รู้ว่าจะจัดกันยังไงนะแต่ผมก็เห็นว่ามาดริดอันเชลอตติแม่งก็จัดมาได้ตลอดแม่งก็ผ่านมาได้ตลอดไม่รู้มันทำอะไรต้องก็เลยคิดว่ามาดริดน่าจะผ่านไปได้แต่อาจจะยากหน่อยเฉือนชนะสัก
อืม
2-1
ผมคิดเหมือนปูเลยผมรู้สึกว่าเกมนี้น่าจะตึงๆนิดน้อยเพราะว่าด้วยความที่แนวหลังเองก็ไม่ค่อยสมประกอบเท่าไรสำหรับมาดริดคิดว่าน่าจะผ่านไปได้แหละ2-1เหมือนกัน
ครับคราวนี้ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับ 2 คู่แรกนะ เราอาจจะไม่ค่อยมีข้อมูลหรือพูดไม่ค่อยชัดเจนอะไรเท่าไหร่ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าหลักๆเนี่ยก็เหมือนมาพูดคุยแล้วก็มาเช็คกันว่ารอบ 16 ทีมนี้เนี่ยจะมีทีมไหนที่สามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้นะครับ เพราะเอาจริงๆเนี่ยคือถ้าหากไปดูแบบตารางหรือดูความน่าจะเป็นเนี่ยมันก็จะเป็นซะทีมใหญ่ซะเป็นส่วนใหญ่นะที่แบบว่ามีโอกาสที่จะเข้ารอบต่อไปต้องรอดูว่าจะมีเขาเรียกว่าอะไรล่ะ
ใช่ เขาเรียกว่าคดีพลิกเหรอพระป่าป่าคว่ำ
คดีเขาเรียกว่าอุบัติเหตุทางฟุตบอลเกิดที่คู่ไหนหรือเปล่านะครับ ก็
ใช่
มันเป็นรอบแบ่งกลุ่มแล้วอ่ะแล้วคิดว่า 2 ทีมนี้เนี่ย2คู่นี้เนี่ยหนึ่งแหละคือมันเป็นทีมที่บอลรองอ่ะ
เต็งหนึ่งเต็งสอง <chuckles>
บอลรองอ่ะเจอเล่นในบ้านก่อนอ่ะคือบอลรองได้เล่นในบ้านก่อนอ่ะผมคิดว่าพวกเขาก็คงที่จะต้องแบบใส่ให้สุดเน้นให้สุดก่อนนะไม่อยากจะไปแบบว่าไปฝากความหวังเอาไว้ในเกมสุดท้ายที่ไปเล่นที่บ้านทีมใหญ่ๆนะครับ
ใช่
แถม 2 คู่นี้ก็อย่างที่ซาบอกก็คือน่าจะเป็นเต็ง1เต็ง2อะนะ
อ่า
สำหรับมาดริดและซิตี้นะครับก็คิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับหากพวกเราตกหล่นอะไรไปก็ย้ำอีกทีขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ